คุณกำลังประสบปัญหาไม่ฉลาดอยู่ใช่หรือไม่ เราขอเสนอยาที่คุณสามารถปรุงเองได้ที่บ้าน ขั้นแรกเตรียมสมองของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มา และโยนใส่หม้อต้ม ใส่สมองลิง ใส่สมองกาลิเลโอ ใส่สมองอีลอนมัสก์ ใส่สมองโทนี่สตาร์ค ใส่สมองท่านศาสดา
สวัสดีครับ
อ่าฮะนี่คือยาที่จะทำให้คนฉลาดขึ้น และจะฉลาดที่สุดในโลกด้วย เพราะฉะนั้น ไม่จะรู้สึก ไอ้กูเป็นซอมบี้ฮ่า ปรุงยามันจะยากแค่ไหนกันเชียวฮะ ใส่นอน ใส่สมอง ใส่แซนด์วิชหมดอายุ ตีนยีราฟ ถึงสีจะไม่น่ากินแต่ประสิทธิภาพน่าเหลือเชื่อมาก ดื่ม ปรุงอะไรอยู่วะ ดีครับพี่ปรุงยาเป็นเปล่า ฉันปรุงเป็นหรอกนะอุ้ย ดูสิว่ายาฉันได้ผลขนาดไหนไอ้ แอบหยุดหลอกตัวเองสักทีเถอะ เดี๋ยวผมจะให้ยาพี่กินนะ อร่อยไหม
อร่อย
งั้นจัดมา อันนี้นมเปรี้ยว โอ้สีน่ากินมาก ไฟไหม้หัวไฟดับไฟ อ่ะพี่ น้ำแดง ไม่จะรู้สึก ไฟไหม้ ดื่มซะ เห็นฉันเป็นหนูลองยาหรือไง เฮ้ย กินก็ได้ โอ้ เฮ้ยไม่ได้ ยาตะกี้มันสุดยอดมาก ฉันจะทำมัน ใส่ระเบิดหนึ่งลูก อีกลูกหนึ่งก็น่าจะดี ใส่อีกลูกเพื่อความแรง ลูกนี้เพื่อความมัน ใส่หนอน ยกแก้วขึ้นมา นี่ต้องบอกทุกขั้นตอนเลยป่ะเนี่ย กิน โอ้แบบนี้แหละสำเร็จแล้ว ไอ้ นี่ อันนี้แก้ปวดหัวตัวร้อน สีดำเยลแต่มันอร่อยนะ แบบนี้ต้องลองชิม พี่ลองนี่สิ <laughs> โอ้คอนายเป็นไรเนี่ย เราก็ไม่รู้ยามันดีมาก ของดีเลยต้องบอกต่อ โอ้มันขนาดนั้นเลยเนี่ย ดื่ม โอ้ เฮ้ยคอยาวโอ้คอยาวแล้ววิ่งเร็วอีก ผมเป็นม้า นี่สินะคือที่มาของคำว่ายาม้าขี้กับกับขี้กับกับ กินยานี่จ้าแล้วผมจะพาไปหาวัตถุดิบเพิ่มโอ้ โอ้ โอ้ตัวเล็กตัวเล็กโอ้โห มันคือน้ำยาตัวเล็กในที่สุดก็ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ฮ่าฮ่า เดินดูทางหน่อยสิวะ ตามมาตามมาทางนี้เลย ผมจะพาไปเอาแมงมุม โอ้นี่ทางนี้ทางนี้รู้นี่เลยรู้นี่
Nope. Nope.
ไม่ได้อ้าวเล็กไม่พอเลยเนี่ยเดี๋ยวกลับไปปรุงยาก่อนนี่คนนี้คนนี้ไม่ตายแน่นะไม่ตาย <laughs> โอเคแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้ตามมา
Nope. Nope.
เข้าไม่ได้ นี่ แอนแมนออกปฏิบัติการ โอ้ โอ้ เยี่ยมอ๋อเนี่ยเหรอแม่มุมโอ้เจ๋งเอ้ยกลับมาดีกว่าพวกเรา ผมจะพาไปเอาปลาเอาก็ดีนี่เอ้ยไม่ดีไม่ดีการผสมพันธุ์ไม่สามารถออกคลิปได้มีผสมพันธุ์เนี่ยทางนี้ทางนี้โดดน้ำเอาเฮ้ยรอด้วย โอ้ ดูปะการังทรงพิกเซลนั่นสิโอ้ปลาการ์ตูนอึ๊บโอเคได้ปลาแล้วกลับเลยกลับเลยอึ๊บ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  โอเคไม่ได้ครบแล้วแหละไหนมาลองส่วนผสมสิใส่ปลา ใส่พริกโอ้หม้อแรงหม้อแรงไฟเดอะโฮ ใส่หนอนใส่สมองใส่แซนด์วิชบูดใส่หูยักษ์ใส่พูดใส่นกใส่กิ้งก่าใส่แมงมุม <laughs> เฮ้ยสีดำอีกแล้วเฮ้ยแบบนี้ต้องชิม โอ้ย เฮ้ย อ้าวระเบิด
เฮ้ยทำไรทำไร
กำลังถูบ้าน
ถ้านายกำลังคิดค้นยาแล้วก็ลองใส่กระป๋องถั่วสิ
กินแล้วฉันจะตายไหม
ไม่
แบบนี้มันต้องชิม
ไม่รู้
เอาเฮ้ย โอ้ หายกลายเป็นถั่ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกไป ต้องอย่าลืมส่วนผสมเด็ดของเรา โอ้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  อะไรวะเนี่ย นี่คือสูตรเด็ดของฉันฮ่าฮ่ามันมีสรรพคุณการแก้ปวดหัวอย่างรวดเร็วและฉันจะแจกยาฟรี ไอ้สนใจชิมยาเปล่า ตายจ้ะโอ้นี่ยาใครวะเนี่ยหอมจัง เฮ้ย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 
คอแห้งขอยืมกินน้ำเลยนะ ทำไมรู้สึก
นี่เข้ามามีใครจะชิมยาบ้างวางไว้ตรงนี้ละกัน
ชิมด้วยชิมด้วย
Oh, hell no!
เฮ้ยนี่อีกขวดมาแล้วเฮ้ยจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยกลับมาก่อน
กูไม่อยู่แล้ว ลาก่อน
ไอ้ว่าไงเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอ
ใช่ถ้ากูใส่วัตถุดิบซ้ำมันจะมีผลไหมแบบผลแรงขึ้นอะไรเงี้ย
มีสิ
ไงกูใส่ไปซ้ำไป4 อันละ5 อันละลองดูดิ
เฮ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ขอ
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยโอ้ยโอ้
เอาอีก
ยังไม่จบกับนอนนี่เหรอ
เอาอีก
ไหนไหนไหนชิมสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นยาผลิตคาเคสดูแต่ฮะ
อ่ะใครอยากลองไหม
ต้องชิม เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูมีแยกล่างอ่ะไอจีดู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 
เรียนรู้เนี่ย
ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นหนักเกินหนักเกิน
แมงมุม
<laughs> ตัวยานี้ฉันจะสามารถครองโลกได้
เฮ้ย
ฉันพร้อมแล้วนี่คือตัวยาสูตรสำเร็จ
กินเลย
โอ้
เฮ้ย
ไททันไททัน
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงข้างเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ข้างหลังเนี่ย
ไหนวะก็ คิดวองไปเห็นไอ้สัสโอเคไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะจัดยาเด็ดๆมาสักขวดสิ
ได้เลยส่วนผสมที่กูมีแล้วก็ จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอันนี้ก็จำเป็น
อ๋อ
เผื่อไม่อิ่มมื้อกลางวันเอาไปอีกอันหนึ่ง เฮ้ยยังไม่เสร็จเลยลองเทก่อนแล้วกัน ชิมชิมชิม
เอา อุยขี้แตกกินและนอนไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
แซนด์วิชกับสมองเนี่ยนะควรจะเป็นไปได้ดี
มันคือแซนด์วิชเน่า
หูดีหูดีฟังเพลงฟังเพลง โอเคครบละไปกินเลย
สีเขียวเลมอน เอากูตาย
เพื่อความรุ่งโรจน์
กูตาย กูกินแล้วกูตายเลยโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมลงวันนี้เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไม่ได้ลงคลิปที่ HDD ผมมีปัญหานะผมก็เลยมาลงชดเชยโอเคแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือคุณจะปรุงยาอะไรแล้วใช้ไปทำอะไร นะ
ส่วนผมก็ยาลดความหล่อกินไป1 ลิตรอาจจะไม่พอ
โอเคถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณจากมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เกม Roblox Map Wacky Wizards ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโย